นี่คือดวงประจำสัปดาห์วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้นะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดว่าไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันนะคะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์ แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะ ขอดูพลังงานหน่อยนะ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันบ้างใบแรกมา โอ้โห ต้องบอกเลยว่าในสัปดาห์นี้ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะ เป็นไปได้เหลือเกินว่าอะไรอะไรที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะจะเป็นสิ่งที่ค่อนข้างที่จะโอเคสำหรับชีวิตคุณ บางคนอยู่ในช่วงเวลาของการตัดสินใจ อาจจะเป็นเรื่องงานก็ดี เรื่องเงินก็ดี เรื่องความรักก็ดี ต้องบอกเลยว่า ในสัปดาห์วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมเนี่ย การตัดสินใจของคุณในช่วงเวลานี้จะเป็นหนทางไปสู่ทางที่ดีนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน บางคนอาจจะอยากจะเปลี่ยนงาน อยากจะเปลี่ยนอะไรบางอย่าง หรือตัดสินใจอะไรบางอย่างเกี่ยวกับงานนะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการลงทุนนะ หรือว่าเรื่องของการเงินก็ดีนะ หรือในเรื่องของความรักก็แล้วแต่ อะไรที่คุณจะตัดสินใจในช่วงเวลานี้มันเหมือนกับว่าพอคุณคิดทบทวนอย่างดีที่สุดแล้วในสัปดาห์นี้การตัดสินใจของคุณมันจะเป็นหนทางไปสู่ทางที่ดี หรือมีโอกาสว่าจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนั่นเองนะคะอ่ะต่อมาค่ะขออีกสักหนึ่งใบนะ อะไรที่จะเกิดขึ้นกับคุณอีกในช่วงสัปดาห์วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ พลังงานของคุณในสัปดาห์วันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้าง โอ้โห เออต้องบอกเลยนะ สัปดาห์ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะ คนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้เป็นไปได้เหลือเกินว่าชีวิตกำลัง อยู่ในจุดที่ดีอ่ะ บุญพาวาสนาส่งเนาะ มีบุญบารมีที่ดี ที่มันเหมือนกับว่าคุณจะหยิบจะจับจะทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง คิดสิ่งใดเลือกสิ่งใดมันก็ดูจะเป็นไปในทิศทางที่ดี ถามเรื่องการงานต้องบอกเลยอย่างที่บอกไปเลือกไปในทางที่ดี แล้วแถมยังส่งผลให้มีเงินมีทองเข้ามาอีก ส่วนในเรื่องของการเงินเช่นเดียวกัน เลือกอะไรตัดสินใจอะไรก็หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกเลยว่าการตัดสินใจของคุณนะ ถ้าคุณตัดสินใจในสัปดาห์นี้เนี่ยแล้วคิดมาอย่างดีแล้วรอบคอบแล้วต้องบอกเลยว่าสิ่งที่คุณตัดสินใจจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็นำพาชีวิตคุณไปสู่ความสุขความสำเร็จ แล้วก็เป็นชีวิตที่ต้องบอกว่าเบิกบาน เป็นความรักที่ผลิดอกออกผล เป็นความรักที่เบิกบาน ดอกไม้เขาเรียกว่าดอกรักบานนะ จะเป็นจุดที่ทำให้ชีวิตของคุณไปสู่จุดที่ดีขึ้นปังขึ้น มีความสุขมากขึ้น และเป็นชีวิตที่ดีมากขึ้นอย่างแน่นอนนะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้สำหรับสัปดาห์วันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนะ ใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์รับคำนาย แล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะด้วยนะคะ ยินดีด้วยนะ